สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมกับบ้านทาวน์โฮม2ชั้น renovate ใหม่นะครับที่นี่เลยครับ At Home รามอินทราครับ เราอยู่กันที่ทาวน์โฮม2ชั้น หน้ากว้าง 5 เมตร ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บนเนื้อที่ 29.4 ตารางวา เนื้อที่ใช้สอย 106 ตารางเมตร พื้นที่ด้านหน้าต่อเติมหลังคาโรงรถเมทัลชีต สามารถจอดรถในร่มได้ 1 คัน เปิดเข้ามาจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่ ต่อเนื่องไปจนถึงด้านหลัง ความลึกถึง 7 เมตร สามารถแยกสัดส่วนเป็นมุมนั่งเล่น และโซนรับประทานอาหารแบบไม่อึดอัดด้วยความสูง 2.7 เมตรจากพื้นถึงเพดาน ห้องน้ำชั้น 1 ขนาดกำลังดี ติดตั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำใหม่ทั้งหมด พื้นที่ก่อนถึงครัวสามารถใช้เป็นพื้นที่วางตู้เย็น หรือส่วนแพนทรีสำหรับเตรียมอาหารก็ได้ครับ ครัวด้านหลังก่อเคาน์เตอร์และปูพื้นใหม่ทั้งหมด มาพร้อมอุปกรณ์ครัวครบครัน ทั้งเตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน และฮูดดูดควัน ยังมีพื้นที่เหลือพอสำหรับเครื่องซักผ้าและเครื่องอบด้วยก็ยังได้ โถงบันไดเป็นไม้สีเข้ม มั่นคง แข็งแรง บริเวณชั้น 2 มีห้องนอนทั้งหมด 2 ห้อง ออกแบบมาให้อยู่ฝั่งด้านหน้าและหลังของตัวบ้าน เมื่อขึ้นบันไดมาทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนเล็ก มีพื้นที่สามารถวางเตียง 3 ฟุตครึ่งได้ พร้อมบานหน้าต่างที่ติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำชั้น 2 ปูกระเบื้องโทนขาวสะอาด แยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน โดยห้องน้ำนี้จะเชื่อมต่อจากห้องนอนเล็กไปยังห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ถูกจัดวางไว้ให้อยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดใหญ่พอที่จะวางเตียงได้ถึง 6 ฟุต มาพร้อมกับหน้าต่างขนาดใหญ่เกือบเต็มพื้นที่ผนัง และยังมีโซน double volume ที่สูงถึง 2.7 เมตร ที่รับแสงธรรมชาติ เพิ่มความปลอดโปร่งให้กับตัวบ้าน โครงการ At Home รามอินทราตั้งอยู่ที่คูบอนซอย 13 สามารถเข้าออกได้ 2 ทาง ทั้งจากถนนรามอินทราและถนนเลียบคลอง 2 ติดถนนรามอินทราสถานีรถไฟฟ้าคูบอน ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงเรียนคูบอน ติดกับตลาดสดกม. 8 สำหรับใครที่สนใจบ้าน At Home สามารถติดต่อขอดูบ้านจริง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกวันครับ